เปิดสภารากหญ้าถกเถียงสสไทยหัวใจพม่า รากหญ้ารากเลือด โดนต่างด้าวแย่งงานแย่งอาชีพ ไร้สสไทยใส่ใจเหลียวแล
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's
สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องร้อยแปด Channel นะครับ วันนี้เรามาพบกัน เรื่องเดือดเดือดสสไทยหัวใจพม่า วันนี้เราจะมาเปิดเวทีสภารากหญ้า เพื่อถกเพื่อเถียงสสพรรคหนึ่งซึ่งเป็นพรรคดังอนาคตไกล แต่ทำไมวันนี้หัวใจเขาไปฝักใฝ่พม่า ไม่สนใจรากหญ้าแทบรากเลือด โดนต่างด้าวแย่งงานแย่งอาชีพ ไม่มีสสไทยคนไหนใส่ใจเหลียวแลเอาเรื่องเหล่านี้ไปประชุมสภาเลยท่านผู้ชม มีสสพรรคนี้แหละที่เป็นผู้ชายออกมาเปิดเผยว่า ขณะนี้แรงงานพม่าน่าจะมีประมาณหกล้าน ถ้าพม่ามีหกล้าน บวกลาวบวกเขมรบวกชาติอื่นๆ ที่มาจากเอเชีย ยุโรปแอฟริกา อาหรับ ผมว่าต่างด้าวในประเทศไทยน่าจะมีเกือบสิบล้านท่านผู้ชม คนไทยโดนแย่งงานแย่งอาชีพ และนายจ้างผู้ประกอบการก็ถือโอกาสนี้ หาเหตุผลที่จะไม่จ้างคนไทย แล้วที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือเวลาไปโรงพยาบาล คนไทยต้องนั่งรอคิว รอชาวพม่า รอชาวลาว รอชาวกัมพูชา เสียเวลามากๆท่านผู้ชม เสียเวลาเสียงบประมาณ เสียดายภาษี แทนที่เราจะได้ดูแลคนไทย เราต้องเอางบประมาณภาษีของไทยมาดูแลคนกลุ่มนี้ รวมทั้งความเสี่ยงความปลอดภัย ขโมยขโจรลักเล็กขโมยน้อย เรื่องเหล่านี้ท่านสสผู้ทรงเกียรติทุกพรรคไม่เอาเข้าไปหารือตั้งกระทู้ตั้งประเด็นถาม ในเวทีประชุมสภาของไทยแต่อย่างใด วันนี้ร้อยแปด Channel จะมาเปิดสภารากหญ้าถกเถียงสสไทยหัวใจพม่า ว่าแต่ละคำพูดแต่ละประโยคเป็นอย่างไร
พี่น้องชาวเมียนมาที่เดือดร้อนจากภัยการสู้รบว่าเขามีความจำเป็นที่จะต้องหนีร้อนมาพึ่งเย็นในประเทศเราค่ะท่านประธาน
ขอเปิดสภารากหญ้า ผมขออภิปรายเป็นคนแรกก็แล้วกัน มีใครบ้างครับเป็นพี่น้องกับชาวพม่ายกมือขึ้นหน่อย เอฟ ซี ชาวรากหญ้าไม่มีพี่น้องเป็นชาวพม่า เหตุผลเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็น ท่านก็ช่วยไปทำให้แผ่นดินพม่ามันร่มเย็นได้ไหม เขาจะได้ไม่ต้องอพยพมาที่ไทย มาแย่งภาษีมาแย่งงบประมาณ แย่งงานแย่งเงิน
ดิฉันเชื่อว่าทุกคนคงเห็นตรงกันว่าไม่ว่าเด็กคนไหนนะคะก็ควรจะได้รับสิทธิในการเข้ารับการศึกษาแม้จะต้องใช้งบประมาณรัฐเพิ่มบ้าง
อย่าไปสรุปเอาเองว่าคนไทยชาวรากหญ้าจะเห็นตรงกับคุณ ประเทศไทยเป็นประเทศเล็กๆ มีงบประมาณแต่เพียงเล็กน้อย ไม่สามารถจะอบอุ้มเด็กทั้งโลกได้ เป็นหน้าที่ของประเทศพม่าที่จะต้องดูแลคนของตัวเอง ทำประเทศตัวเองให้มันสงบ งบประมาณของไทยมีไว้สำหรับดูแลคนไทยเด็กไทยเท่านั้น อย่าไปคิดว่าการดูแลเด็กจะใช้งบประมาณเพียงเล็กน้อยทั้งเรียนฟรี ทั้งอาหารกลางวัน ทั้งนม ค่ารักษาพยาบาล ค่าพาหนะ ค่าโต๊ะ ค่าเก้าอี้ ครุภัณฑ์ทางการศึกษา อุปกรณ์การเรียนการสอน ถ้ามามาก งบประมาณจ้างครู จ้างบุคลากรอีก
ประเทศเขาก็ไม่มีจะอยู่อยู่แล้วนะคะท่านยังจะมาละเมิดสิทธิในการเข้าถึงการศึกษาอีก
ขอเถียงครับท่านประธาน ไม่จริงเลย ประเทศเขามี แผ่นดินเขามี ทรัพยากรของเขามีแต่ที่เขาไม่มีคือความรักใคร่สามัคคีของคนในชาติ เราไม่ได้ละเมิดเรื่องการศึกษา งบประมาณของไทยแผ่นดินไทยมีไว้สำหรับเด็กไทย รักมากใส่ใจมากก็ให้ ยู เอ็น ดูแลไปสิ
ที่จะต้องหนีร้อนมาพึ่งเย็นในประเทศเราค่ะท่านประธานมากกว่าที่จะเป็นภัยความมั่นคงที่จะมายึดประเทศไทยเพราะเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำแบบนั้นเขาอยากอยู่บ้านเขาไม่อยากมาที่นี่หรอกค่ะถ้าเขาไม่มีความจำเป็นนะคะ
คนถ้าจะปล้นจะจี้จะก่อความเดือดร้อนจะลักเล็กขโมยน้อย จะมายึดประเทศจะทำร้ายประเทศเขาจะบอกหรือครับ แม้แต่คนในชาติของประเทศตัวเองเขายังไม่รักใคร่สามัคคี ไม่ปรองดองไม่สมานฉันท์ไม่รักกัน แล้วชาติอื่นเขาจะรักหรือครับ ประวัติความเป็นมาประวัติศาสตร์เดิมๆเราก็รู้ๆกันอยู่
ท่านประธานคะดิฉันไม่ได้เป็นคนโลกสวยหรือคิดว่าประเทศของเรานั้นเก็บภาษีได้ร่ำรวยกว่าประเทศอื่นที่จะจัดระบบรับรองพวกเขาเหล่านี้ในท้ายที่สุดนะคะการที่จัดระบบรับรองอย่างเป็นระบบจะเป็นผลดีแก่พี่น้องคนไทย
นี่ถึงขั้นจัดระบบรับรองเลี้ยงดูปูเสื่อ เด็กไทยคนไทยตามบ้านนอก ยังดูแลไม่ทั่วถึงเลย เด็กพ่อแม่หย่าร้าง เด็กที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้อยู่กับปู่กับย่าแล้วไปทำงานในเมือง เด็กที่พ่อแม่ติดคุกเพราะยาเสพติด เด็กกำพร้า เด็กบ้านนอกของไทยยังมีปัญหาอีกเพียบเลยครับท่านสส นี่ท่านกะเอาเงินภาษีเอาเงินงบประมาณมารับรองเลี้ยงดูปูเสือกันเลยหรือครับ ยิ่งทำระบบดีเท่าไหร่ เลี้ยงดูปูเสือดีเท่าไหร่ คนสามชาตินี้ก็จะไหลมาเทมา
และคุ้มค่ากว่าเงินที่เราจะต้องเสียไปค่ะยกตัวอย่างค่ะปัจจัยด้านการศึกษาค่ะท่านประธานปัจจุบันนี้นะคะถึงแม้ว่าโรงเรียนหรือสถานศึกษาบางแห่งนะคะจะรับนักเรียนข้ามชาติเข้าเรียนแต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าอีกหลายแห่งยังไม่เปิดกว้าง และไม่มีจำนวนเพียงพอที่จะรองรับนักเรียนข้ามชาติทั้งหมดค่ะ
โอ้โห โรงเรียนหลายแห่งยังไม่เปิดกว้าง และมีจำนวนไม่เพียงพอ จะถึงขั้นตั้งงบประมาณเพื่อสร้างโรงเรียนรองรับชาวพม่าไหมครับ สร้างโรงเรียนเปิดโรงเรียนเพื่อรองรับ นักเรียนข้ามชาติทั้งหมดเลยเหรอครับ ระบบของไทยดูแลดีขนาดนี้มั้ง เขาถึงมุดรั้วเข้ามา
เด็กเหล่านี้หลุดออกจากระบบการศึกษา เช่นการถูกหลอกเข้าไปในกระบวนการค้ามนุษย์เป็นต้นนะคะ ในที่สุดจะเป็นผลดีกับเรามากกว่าผลเสียกับสังคมไทย และช่วยขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจได้ค่ะ อย่างเมื่อเร็วๆนี้ค่ะท่าน มีการไล่ปิดศูนย์การเรียนรู้ของชาวพม่าพลัดถิ่นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพียงเพราะมีคลิปไวรัลนะคะ ที่เด็กๆในศูนย์ร้องเพลงพม่าชัดกว่าเพลงชาติไทย เพียงเท่านั้นเองค่ะ การกระทำของรัฐบาลนี้นะคะ มันลักลั่นย้อนแย้ง เพราะท่านเพิ่งถอนข้อสงวนในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กข้อ ยี่สิบสอง เกี่ยวกับเด็กลี้ภัย และไปไล่ปิดศูนย์เด็กที่ด้อยโอกาสแบบนี้ ประเทศเขาก็ไม่มีจะอยู่อยู่แล้วนะคะท่านยังจะมาละเมิดสิทธิในการเข้าถึงการศึกษาอีก
การที่เด็กพม่าได้รับการศึกษาเป็นผลดีกับเศรษฐกิจไทยเหรอครับ เราเสียงบประมาณค่าอาหารกลางวัน ค่านม หรือต้องสร้างโรงเรียนเพิ่มจ้างครูเพิ่ม อันนี้เราเสียไปแล้วนะครับ เขาทำงานได้ตังค์เขาแบ่งให้เราเหรอครับ เขาก็ส่งกลับประเทศไปดูแลพ่อแม่ไปสร้างครอบครัวเขา เขาไม่มีประเทศจะอยู่ ก็บอกแล้วว่าเขาเป็นคนพม่า แผ่นดินพม่า ชาติพม่าทรัพยากรของพม่าก็มี ที่ไม่มีก็คือสติปัญญา ที่จะ ปรองดองกัน สามัคคีกันหาวิธีตกลงที่จะสงบศึกไม่เกิดศึกภายใน ศูนย์การเรียนที่สุราษฎร์หรือศูนย์อื่นๆ มันเป็นศูนย์เถื่อน ที่เปิด โดยไม่ได้รับ การอนุญาตหรือขออนุญาตจากทางการไทย นี่เป็นแผ่นดินไทยนะขอรับ ไม่ใช่อยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะตั้งแก๊งตั้งกวนก็ทำได้ตามใจ อยากจะพูด อยากจะทำมิดีมิร้ายกับหญิงไทยก็ประกาศโต้งๆออกมา ดูสิครับ ประเทศเยอรมนี ประเทศยุโรปไม่ต้อนรับผู้อพยพ โลกยุโรป โลกตะวันตกเป็นโลกแห่งเสรีภาพ ดูสิครับ พอเอาเข้าจริงเขาก็ไม่ทำ ไม่ปฏิบัติตามมติของ ยู เอ็น ขอหอมปากหอมคอครับท่านผู้ชม ผมขอเปิดสภารากหญ้า เพื่อมีความเห็นถกและเถียงกับสสไทยหัวใจพม่าท่านนี้ แล้วท่านล่ะครับ เอฟ ซี ของผม มีความคิดเห็นเป็นประการใด ช่วยเขียนช่วยโพสต์ ช่วยแสดงความรู้สึก ให้สสท่านนี้ท่านได้รู้ว่าพวกเราไม่เคยคิดเห็นตรงกับท่านเลย อย่าไปสรุปเอาคนเดียว แม้กระทั่งประเทศนิวซีแลนด์ผมเคยเรียนท่านผู้ชมคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่า เวลาเขาจ้างงานเขาจะจ้างคนของนิวซีแลนด์ก่อน อันดับสองเขาจะจ้างคนออสเตรเลียแสดงว่าเขากับออสเตรเลียมีหนี้บุญคุณต่อกัน อันดับสามเขาจะจ้างคนที่ไปเรียนจบที่นิวซีแลนด์ อันดับสี่ ห้า หกเขาถึงจะจ้างคนต่างชาติ เอาละครับท่านผู้ชม ท่านสสผู้ทรงเกียรติใช้เวทีสภาใช้งบประมาณของแผ่นดินเอาใจพม่าแต่เราชาวรากหญ้าเราจะใช้ YouTube เป็นช่องที่แสดงความคิดเห็นมีความคิดความเห็นอย่างไรใส่มาเต็มที่ท่านผู้ชมครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.